ครับ Kordiewkan Car Audio นะครับ เดี๋ยวคลิปนี้นะครับ เรามาดูตู้บลูทูธ แต่ว่ามันจะเป็นใบใหญ่หน่อยนะครับ เพราะว่าลูกค้าสั่งทำเป็น สิบสอง นิ้วนะครับ เดี๋ยวลองมาดูใกล้ๆเลย ดูใกล้ๆก่อน มาดูรูปลักษณ์ภายนอกก่อน ครับ ดูจากรูปลักษณ์ภายนอกนะครับ โทนสีจะเป็นดำน้ำตาลนะครับ อันนี้ลูกค้าสั่งมาเป็นดำน้ำตาล อันนี้จะเป็นด้านหน้านะครับ ดูด้านหลัง อ่า เริ่มจากด้านหลังก็ได้ ด้านหลังก็จะมีฝาปิด อันนี้เป็นข้างในจะเป็นสวิตชิ่งแปลงไฟนะครับ ใส่ไว้ในนี้ แล้วก็จะมีพัดลมระบายความร้อน อันนี้จะเป็นปลั๊กสำหรับใช้กับไฟบ้านนะครับ แล้วก็อันนี้เป็นปลั๊กต่อของสายลำโพงตู้ซับนะครับ แล้วก็ไฟ เอาไว้แบบว่าเวลาเรายกนะครับ มันก็จะแยกชิ้นได้นี่สองข้างเลย สายดำแดงอันนี้ก็คือสำหรับต่อแบตเตอรี่นะครับ เพราะว่าบางคนอาจจะเอาไว้ใช้ท้ายรถอะไรเงี้ยครับ เล่นสงกรานต์หรือว่าเปิดเล่นนะครับ ทีนี้ก็มาดูด้านหน้าครับ อืม เลื่อนมาเลย ตรงด้านข้างนะครับ นี่ จะมีหูสำหรับยก อันนี้ก็จะยกง่ายนะครับ ไม่หนักมาก ทีนี้มาดูด้านหน้า ด้านหน้านะครับ จะมีทั้งหมดสามส่วนก็คือ อันนี้เป็นส่วนของเครื่องเล่นนะครับ เครื่องเล่น แล้วก็อันนี้จะเป็นชุดลำโพงกลางสองข้างนะครับ มีแปดนิ้วสี่ตัว แล้วก็มีเสียงแหลมข้างละสองตัว มี power amp สองตัวนะครับ อันนี้เป็นแอมขับเสียงกลางนะครับ เอ บี อันนี้เป็น class D ขับ sub คู่ล่างนะครับ แล้วก็มาถึงข้างล่างนะครับ ส่วนของข้างล่าง จะเป็นดอก sub สิบสอง นิ้วเหล็กหล่อนะครับ แม่เหล็กหนึ่งร้อยแปดสิบ แล้วก็ฝาหน้าจะเป็นอะคริลิกนะครับ ตรงนี้เดี๋ยวมันจะมีขอบปิดอีกทีนะครับ อันนี้เรายังทำไม่เสร็จแต่ว่าลูกค้าเขาอยากจะมาดูแล้ว เราก็ถ่ายเก็บไว้ก่อน ทีนี้ลองลองเข้ามาใกล้ๆนิดนึงเดี๋ยวจะบอกวิธีใช้งานนะครับ วิธีใช้งานเราจะมีเห็นเห็นว่ามีสวิตช์สีแดงนะครับ อันนี้ก็จะเอาไว้เปิดอ่าสำหรับ switching นะครับ เปิด switching ปุ๊บ อันนี้ก็จะจะบอกไฟนะครับว่ามีกี่โวลต์ไฟมาแล้วนะครับ สวิตช์จะมีสามตัวนะครับ ตัวแรกก็จะเป็นเครื่องเล่นนะครับ ตัวที่สองจะเป็นอ่า power sub นะครับ เราแยกไว้เพื่อความสะดวกในการปรับเสียงนะครับ เพราะว่าบางท่านเนี่ยอาจจะปรับเสียงไม่ชำนาญเท่าไหร่นะครับ เราก็จะต้องปิดซับก่อนเวลาที่จะปิดเวลาที่จะปรับนะครับ แล้วก็ค่อยเปิดตามที่หลังได้ อันนี้จะเป็นไฟนะครับ อ่า ส่วนของไฟก็จะมีข้างในช่องตรงกลางนะครับ มีลำโพงแล้วก็ข้างล่าง ก็ประมาณนี้ ความสูงก็ไม่สูงมากนะครับแล้วก็ ยกได้นี่เวลาเราจะยกนะครับก็จะแยกชิ้นได้ จะได้ง่ายต่อการยกย้ายขนนะครับ อย่างอื่นก็ไม่มีอะไรนะครับก็สำหรับ คนที่อยากทำลำโพงเอาไว้ฟังในบ้านนะครับก็ติดต่อเราเข้ามาได้นะครับ เดี๋ยวผมจะมีเบอร์โทรทิ้งไว้ด้านล่างนะครับของคลิปก็ ชุดนี้จะเป็นลำโพง ฟังบ้านแล้วกันนะครับจะเรียกลำโพงฟังบ้านก็ได้จะเรียกลำโพงบลูทูธก็ได้ ก็ประมาณนี้แหละครับ